สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้คุณย่าจะพามาทำเกี๊ยวน้ำกินนะคะ คุณย่าก็ได้ห่อเสร็จแล้วเนาะวิธีห่อไม่ได้ทำให้ดู วิธีห่อค่ะ เนี่ยก็กำแบบนี้ค่ะ ใส่หมูสับลงไปแล้วก็กำแบบนี้ค่ะแล้วก็จะอยู่เป็นก้อนแบบนี้นะคะ วิธีทำย่าก็ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ รายละเอียดย่าจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา มาดู ส่วน ประกอบ ก็จะมีลูกชิ้นปลานะคะ อันนี้ทำการลวกแล้วเนาะ แล้วก็กวางตุ้งย่าก็ลวกแล้ว แล้วก็กระเทียมเจียวก็เจียวแล้วนะคะ ต้นหอมผักชีพริกน้ำส้มนะคะพริกน้ำส้มก็ตำเองเนาะ ใส่พริกจินดาแดงก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำส้ม เราไปลงมือทำเลยค่ะ ต้มน้ำไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้ย่าก็จะเสิร์ฟแค่จานเดียวเนาะทำแค่จานเดียวเนาะ เราก็จะใส่ เกี๊ยวลงไปเลยค่ะ มันร้อนนะทุกคน เปิดแอร์อยู่เนี่ยค่ะ ย่าก็ เลยไม่ได้ทำวิธีห่อวิธีอะไรให้ดู เนี่ยเราใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวสุกก็จะลอยขึ้นมาเลย ทำแค่นี้นะคะ เราจะกินเราก็ค่อยลวกเอาทีละถ้วยทีละถ้วยค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็จะ ต้มไฟอ่อนๆค่ะ เดี๋ยวเขาสุกเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ หมูสับเราสุกเขาก็จะลอย ต้มไฟแรง ห่อเกี๊ยวก็จะแตกนะคะ สุกแล้วนะคะ อันนี้ วิธีสังเกตนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบ เกี๊ยวเราก็จะห่อกับหมูอ่ะหยิกหยิกหยักหยักแบบเนี้ย แล้วก็ตักขึ้น เนี่ยอย่างนี้ยังไม่สุกนะคะ อย่างนี้สุกแล้ว เราก็ตักขึ้นมาแช่น้ำเย็นเลยค่ะ เนี่ยแบบนี้สุกแล้วนะคะ แบบนี้สุกแล้วค่ะ ให้เราต้มไฟอ่อนๆนะคะ แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ สุกแล้ว สังเกตง่ายๆค่ะ ตัวเกี๊ยวก็จะเป็นบางๆ นี่แบบนี้เลยค่ะ ตักขึ้นมาใส่น้ำเย็นนะคะ สุกแล้วค่ะ อันนี้อีกหน่อย เพราะว่ามันลงที่หลังเนาะ อันนี้น้ำซุปนะคะ นี่น้ำซุปของเรา แล้วก็ต้มกระดูกหมูค่ะ ใส่หัวไชเท้า ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำตาลค่ะ ปรุงตามชอบใจเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเดือด เราก็จะได้กินเกี๊ยวน้ำแล้วนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้แอร์ บ้านครัวก็เล็กๆ แคบๆค่ะ คุณผู้ชม คุณผู้ดู เดี๋ยวรอน้ำเดือดค่ะ นี่นะเพื่อนๆ เราตักขึ้นมาใส่น้ำเย็นไว้ประมาณ2 นาที แล้วก็ตักขึ้นมาแล้วเราก็เอาน้ำกระเทียมเจียวโรยๆ ไม่ให้เขาติดกันนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวคุณย่าจะทำกินนะคะ ใส่ผักลงไปค่ะ ผักนี่ก็ตามเราชอบเลย ชอบเยอะใส่เยอะ คุณย่าสายผักอยู่แล้ว เกี๊ยวค่ะ ใส่เกี๊ยวเลย 4 ก้อนก็พอคุณย่า กินไม่หมด อันนี้ก็เก็บไว้ค่ะ เผื่อคนอื่นจะกิน ก็ใส่ลูกชิ้นเลยค่ะ ลูกชิ้นปลานะคะ เจ้านี้อร่อยมาก ไม่ผสมแป้งก็ใส่กระเทียมเจียวเลยค่ะ ใส่เยอะๆ จะได้หอมๆ ใส่พริกป่นค่ะ ว้าว จะเผ็ดไหมเนี่ย พริกป่นคั่วเองด้วย ลงมือหนักไปหน่อย ใส่น้ำตาลค่ะ ปรุงตามชอบใจเลย ใส่น้ำส้มค่ะ น้ำส้มนี่คุณย่าก็จะใส่เยอะหน่อยเนาะ ย่าชอบเปรี้ยวๆ เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ ประมาณนี้ ก็ใส่ ต้นหอมผักชีค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำซุป โอ้ ว่ากินน้อยๆก็เยอะเลยอ่ะกินหมดไหมเนี่ย มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ โอ้ ย่าจะกินหมดไหมเนี่ยทำไมมันเยอะจัง มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอกค่ะมันร้อนนะคะถ่ายคลิปมันก็ ร้อนนะ ย่าก็เลยไม่ได้ค่อยได้ลง ไม่ค่อยได้ถ่าย อร่อยมากใส่น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวนำนะคะย่ากินเปรี้ยวค่ะ วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน โชคดี ร่ำรวยนะคะเดินทางปลอดภัย ไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้คุณย่าก็ ขอตัวจบคลิปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย